สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูเมืองทองธานีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะฮะที่รถไฟฟ้าสายสีชมพู ส่วนต่อขยายที่เข้าเมืองทองธานีเปิดให้บริการฟรีเป็นวันแรกนะฮะ โดยวันนี้ก็เป็นการทดลองให้บริการนะครับ โดยสำหรับสายที่เข้าเมืองทองธานีนะฮะ ก็จะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบก็คือมีการเก็บค่าโดยสารในเดือนหน้านะครับ ก็คือวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ ก็สำหรับสายย่อยที่เข้าเมืองทองธานีก็จะมีทั้งหมด 2 สถานีนะครับ คือสถานี Impact เมืองทองธานี ซึ่งอยู่หน้า Challenger นะครับ แล้วก็สถานีทะเลสาบเมืองทองธานีนะฮะ ก็ถ้าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆนะครับ คอยติดตามชมกันนะครับ ถ้าเกิดในคลิปบางส่วนที่ผมรีบพูดฟังไม่รู้เรื่อง ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดภาพอาจสมัยก็ต้องกราบขออภัยนะทุกคน ก็สามารถนั่งได้ตั้งแต่วันนี้นะฮะ 20 พฤษภานะฮะ ไปจนถึง 16 มิถุนายนนะฮะ สำหรับรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยายนะฮะ ในการทดลองให้บริการฟรีเข้าเมืองทองธานีนะครับ ก็เดี๋ยวเราขึ้นรถกันเลยนะฮะ เขาบอกว่าปลายทางอยู่ที่ทะเลสาบเมืองทองธานีนะฮะ นี่นะฮะ สายย่อยเขาก็จะมี 2 สถานีคือสถานี Impact เมืองทองธานี แล้วก็สถานีทะเลสาบเมืองทองธานีนะฮะ เชื่อมต่อกับสายหลักที่สถานีเมืองทองธานีนะครับสำหรับสายดูคอนเสิร์ต สายดูรถนะฮะ หรือว่าสายตกแต่งบ้านก็ให้ลงที่สถานี Impact เมืองทองธานีนะฮะ สถานี Impact เมืองทองธานีก็จะอยู่หน้า Challenger เลยนะครับ Challenger นี่ก็เป็นอาคารที่แสดงสินค้านะฮะ พวกงานบ้านและสวน งานมอเตอร์โชว์นะฮะ แล้วก็มหกรรมแสดงสินค้าต่างๆนะครับ ส่วน Impact เมืองทองธานีก็จะเป็นอาคารที่เอาไว้จัดคอนเสิร์ตนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตพี่เบิร์ด แล้วก็การ์ตูนสำหรับน้องๆหนูๆอย่าง Disney on Ice นะฮะ Disney on Ice ผมก็ดูมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ บอกเลยนะฮะว่าถ้าน้องๆหนูๆมาดู Disney on Ice ปีหน้าบอกเลยนะฮะสะดวกแน่นอนนะครับ สมัยพี่ Teak ดู Disney on Ice นะฮะลำบากนะฮะ กว่าจะมาดูได้นี่โอ้โหต้องฝ่ารถติดมานะฮะสมัยตอนที่พี่ Teak เด็กๆนะฮะ แต่สมัยน้องๆหนูๆนี่โชคดีมากนะฮะรถไฟฟ้าสายสีชมพูเข้าเมืองทองธานีนะฮะ ดู Disney on Ice ได้สบายเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะฮะวันที่2และ3สิงหาคมนี้นะฮะ สำหรับ FC ของพี่อิงค์วรันธรนะฮะพี่อิงค์วรันธรก็จะมาจัดคอนเสิร์ตครบรอบ10ปี ในการที่เขาได้เป็นศิลปินที่นี่นะฮะ Impact Arena เมืองทองธานีนะฮะบอกเลยนะฮะว่าแฟนคลับของพี่อิงค์วรันธรก็สะดวกเช่นกันนะครับ พี่อิงค์วรันธรนี่ก็เป็น รุ่นพี่โรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรนะฮะเป็นรุ่นพี่ผมเองนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณกราฟ45นะฮะเท่าที่คุยกับอาจารย์ศศิธรวรรณพัฒน์นะ เพลง พี่อิงแต่ละเพลงฟังแล้วก็ น้ำตาไหลนะฮะโดยเฉพาะเพลงสักวันฉันจะหายดีนะครับ สถานี Impact เมืองทองธานีก็จะอยู่ติดกับ Challenger นะฮะแต่ใครที่จะไป ในส่วนของตัวอาคาร Impact จริงๆเพื่อไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยนะสำหรับสายคอนเสิร์ตนะฮะเขาก็จะมีสกายวอล์กเดินยาวๆเลยนะครับ ด้านซ้ายนะฮะเป็น Impact Challenger ด้านขวาก็เป็น Impact เมืองทองนะฮะที่ไว้แสดงคอนเสิร์ตนะครับก็จะมี2อาคารใหญ่ๆที่เมื่อมาเมืองทองทุกคนก็จะต้องรู้จักนะฮะ นอกจากนั้นก็ยังมี Impact Forum ด้วยนะฮะ Impact Forum นี่ก็เป็นอาคารที่เอาไว้แสดงสินค้าเช่นกันนะฮะ Impact Forum นะครับ ฝั่งนู้นนะฮะก็จะมีพวกคอนโดที่พักอาศัยอยู่ใกล้เมืองทองธานีเยอะแยะมากมายนะครับ สถานี Impact เมืองทองธานีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสถานีที่เป็น ชานชาลา ข้างนะฮะแบบสถานี5แยกลาดพร้าวแล้วก็สถานี
อิมแพ็คเมืองทองธานี
ศรีรัตน์ของสายสีชมพูนะครับแล้วก็สถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ
อิมแพ็คเมืองทองธานี ประตูรถจะปิดด้านขวา Doors will Open on the right hand side of the train.
แต่ว่าผมก็จะนั่งสุดสายเลยนะฮะไปจนถึงทะเลสาบเมืองทองธานีนะฮะ สำหรับสถานีหน้านะฮะก็เป็นสถานีสำหรับสายกินนะฮะทะเลสาบเมืองทองธานีนะฮะเพราะว่า ริมทะเลสาบเมืองทองธานีเนี่ยก็จะมี
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ
ร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะครับโดยเฉพาะร้านอาหารทะเลอร่อยๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆตั้งแต่เข้าเมืองทองมาตั้งแต่ด้านหน้าเนี่ยของอร่อย
Attention, please mind the gap between train and platform.
เต็มตลอดทางนะฮะร้านอาหารดังๆทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นนิตยาไก่ย่างไก่ทองนะฮะแต่ไก่ทองล่าสุดตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่นะฮะที่ผมนั่งรถผ่านนะครับ หน้าปากซอยนะฮะปากทางเข้าเมืองทองก็มีข้าวหมูแดงนะฮะเจ้าอร่อยเลยนะฮะตอนมาดูดิสนีย์ออนไอซ์กินประจำนะครับแล้วก็มีข้าวขาหมูนะฮะ แต่ภายในเมืองทองธานีนะฮะก็ยังมีศูนย์อาหารนะฮะราคาก็ไม่แพงมากนะฮะ สตาร์ทที่50 60 70ประมาณนี้นะฮะ รอบๆอาคาร Impact เมืองทองรวมถึง Challenger ก็มีร้านอาหารหลากหลายนะครับ เซเว่นก็มีนะฮะ ก่อนดูคอนเสิร์ตก็สามารถซื้อเข้าไปตุนก่อนก็ได้นะฮะ
สถานีต่อไป
เพราะว่าคอนเสิร์ตบางทีก็ใช้เวลานานนะฮะอย่างคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดนี่ก็
สถานีปลายทางทะเลสาบเมืองทองธานี ผู้โดยสารโปรดทราบ
ถึงเที่ยงคืนเลยนะฮะขวามือนี่เป็นทางด่วนศรีรัตน์นะฮะทางด่วนอุดรรัตยานะฮะ
รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้
ที่จะวิ่งไปมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับแล้วก็วิ่งไป
ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Next station, Lake Muangthong Thani Terminal Station.
บางปะอินอยุธยานะครับ
All passengers please exit
เมื่อก่อนผมวิ่งเส้น นี้ทุกอาทิตย์เลยนะฮะไปส่งน้องที่ลาดหลุมแก้วนะครับ
Thank you.
ตรงนี้ก็มีหมู่บ้านนะฮะนู่นนะครับทะเลสาบเมืองทองธานีนะฮะ ตอนเย็นร้านอาหารเยอะมากนะครับทะเลสาบเมืองทองธานีนะฮะ ตรงนี้ก็มีโรงแรมโนโวเทลนะฮะอยู่ในเมืองทองนะฮะในเมืองทองก็มีโรงแรมหลายโรงแรมเลยนะฮะ ใครที่จะมาจัดเลี้ยงก็มาจัดที่เมืองทองได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสนามฟุตบอลเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะ ก็อยู่ริมทางด่วนนะฮะ
ทะเลสาบเมืองทองธานีผู้โดยสารโปรดทราบ
ทางพิเศษอุดรรัตยานะครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สีถานีนี้
สถานีทะเลสาบเมืองทองธาน นะครับ
ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Lake เมืองทองธานี All passengers please exit the train at this
ก็ถึงสถานีทะเลสาบเมืองทองธานีเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โดย สถานีทะเลสาบเมืองทองธานีก็จะอยู่ตรงข้ามกับสนามฟุตบอลเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะ โดยมีทางด่วนทางพิเศษอุดรรัตยาที่จะไปมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตแล้วก็ บางปะอินอยุธยานะฮะขั้นเอาไว้นะครับ แต่ก่อนผมก็วิ่งเส้นนี้ทุกอาทิตย์เพื่อไปส่งน้องนะฮะ เพราะว่าน้องผมตอนเรียนมัธยมก็เรียน โรงเรียนประจำอยู่แถวลาดหลุมแก้วนะฮะ ก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ